พบกับช่องแซฟเคเมอร์
มาแคสเกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไร
มาครับ
พูดดังพูดดังเกมอะไรเกมอะไรเกมอะไร
ไม่ครับ
โอเคเข้าเลยนะ
เข้าเลยเข้าเลยมามามา
พูดกับท่านผู้ชมด้วยนะ
โอ้ยค่ะ
บอกท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
พูดดังพูดดัง
สงสัยน่าจะไม่ต้องกดแล้วมั้ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ พูดดิพูดดิพูด
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าด่านดีครับจินมา เดี๋ยวเข้าด่านของเจ๊เอิญแล้วกันนะจินมา
เราด่าอะไรดี
เดี๋ยวเจ๊ขอสร้างก่อน
ช่างตันไหมเนี่ยนะ
พูดดังๆพูดมาจะมาต้องพูดดังๆแคสเกมเมอร์เขาต้องพูดดังๆต้องพูดเลยพูด
ซาด
ทำไม่ได้ถือถือดิ
สร้าง ไม่
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
สร้าง ใหม่ แล้วเอา
บอกท่านผู้ชมนะว่าอย่าลืมติดตามช่องพี่นะคะ
อย่าลืมติดตามช่องพี่ ชื่อซา
เดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้นะ จะไปนี้ มาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อน มาอย่าเพิ่งไป พูดกับท่านผู้ชมด้วยนะ พูดมั่งดีนะท่านผู้ชมพูดมั่งนะ ถ่ายเสร็จแล้วบอก
อุ้ย
มา เราจะสร้างบ้านก่อนเปล่า
ไม่อะไม่เห็นอยู่
มามึงลงไปนะมามึงลงไป มาเออมึงลงไปเออมึงลงไปรอก่อนมารอก่อนมารอก่อน
ฮะ อุ๊ก เอาเจ๊เจ๊
มา
เอาไปหมด เอาไปหมดเอาชีวิตรอดไงอ่ะ
เป็นนักแคสเกมเลย แคสเกมเขาต้องแบบใช้ความจริงจริง ที่เราแคสเกมมาแคสเกมต้องไปแคสกันนะ
ใช่ไง
ที่มาไปตัดไม้กันเลยไปตัดไม้ทางบ้านเลยค่ะที่มาที่มาตัดสีขามาเดี๋ยวจะตัดสีมาเราเอง
ก็ได้ก็ได้ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายจินหมาไม่รู้ด้วยนะเพราะว่าบางเฟอร์นิเจอร์ต้องแลกซื้อกับชาวบ้านเร่ร่อน และเรายังไม่มี เขาเรียกอะไรอะ emerald อะ
ขึ้นมาเจ๊ให้นะเนี่ย ไปตัดสีขาวอีกหน่อยไป
ไปเอาต้นไผ่ดีกว่าบึ้ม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 
มา ไปตัดสีขาวไปเดี๋ยวเจ๊จัดการนี้เอง
แต่เจ๊เดี๋ยวจะมาไปตัดต้นไผ่ก่อนนะ เรา เอาไปคราฟน้ำตาลได้ เอาไว้ปุ๊บ เก็บ เราเก็บทราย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 เอาไปทำกระจกเอาไปทำกระจกเอาไปทำกระจก กระจกกระจกโอเค เตาเผาใช้เหล็กนะเตาเผา
ท่านผู้ชมเอ้ยคุณมาบอกให้ผู้ชมได้ดิว่าเรา ไม่เราจะมาทำอะไรบ้าง แต่จะได้รู้ว่าบอกให้คุณมาทำอะไร คุณมาที่นี่
ก็จะมาสร้างบ้าน
มีเรื่องการเพื่อ เรา
ฮะ
มีว่าครับเพื่อจะมา
จะมาสร้างบ้านด้วยนะครับ
เจ้มาเราจะได้
ตัดไม้อันนี้ก่อน
มา เราจะเราเพื่อจะตัดตัวตายนะ
ย่อเลยย่อ
เจ๊จะตัดให้คุณหมานะ
โอเค
ว่าถ้าตัดต่อจะไม่จะตัดนานแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำได้
มาเดี๋ยวที่มาช่วยขุดนะ
ที่มาปกติว่าที่มาเพิ่งทำยูทูบครั้งแรกอะ
ไม่ ผมเคยทำแล้วแต่ว่าไม่รู้ช่องมันหายไปไหนก็ไม่รู้ก็เลย
อันนี้ทำครั้งแรกใช่
ไม่ที่มาทำครั้งแรก
ที่มารอก่อนเดี๋ยวหลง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 
ที่มาเคยทำครั้งแรก
เดี๋ยวหลงมาหลง
ผมเคยทำครั้งแรกแต่ว่า
ที่มาจะหลง
คลิปมันหายไปไหนก็ไม่รู้ก็เลย ต้องทำคลิปใหม่ คลิปอุ้ยจะ โอ้
มาอยู่ไหนอะ
แป๊บนึง
ที่มาที่สร้างบ้านกันไปหาที่สร้างบ้านเปล่า
ที่สร้างบ้านอยู่ไหนล่ะนี่
ที่สร้างบ้านเหรอหาให้แล้วมาตามมา ตามเจอมา จะมาตามเจอมามาเลยตามมา เดี๋ยวรู้ที่ที่ตามที่มันปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแน่เนาะ
แน่ตามมาเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ที่มันจะไม่มีซอมบี้ ที่ตรงน้ำอ่ะมันจะมีซอมบี้เราต้องห่างจากน้ำให้มันมากที่สุดตามมา
นี่ไงตรงนี้ได้ปะ
ไม่ได้มันมีน้ำเดี๋ยวซอมบี้มา ตามมาปฏิมาตามมา
ซอมบี้มันขึ้นน้ำไม่ได้
ได้ตกน้ำได้ขึ้นได้เราเกิดลงมา ขึ้นมา ขึ้นมาทุบไม้เดี๋ยวเจ๊ฆ่าแกะเอง เจ๊ฆ่าอาหารเอง
เราต้องหาไกลก่อน
ขึ้นมาขึ้นมาไปตาม
มาอุ๊ย
แกะแกะตีแกะตีแกะตี
เจ็บ
ขึ้นมา มีเห็ดอะ มีสองอันอะคนละอันนะ
โอเคแต่ว่าเราต้องอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆ
ขึ้นมาตีไม้เออตีไม้ที่มันตีอยู่โอเคโอเค
อุ๊บ
ขึ้นมาที่เห็ดเต็มเลยเห็ดเนี่ย เห็ดเดี๋ยวเนี้ยตรงนี้จะมาตรงเนี้ยเนี่ยไปเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเห็ดเนี่ยขึ้นมา
รู้แล้ว
เนี่ย มันเก็บอยู่เนี่ย โอเคขึ้นมาต้องพูดกับท่านผู้ชมด้วยนะ
เห็ดกินไม่ได้จะเอาไปทำน้ำซุปเห็ดได้
หมาตามมาแล้วเจอแก่ละ
อุ๊บ เจอบัวแล้วเหมือนกัน
วัวหรือแกะ
นี่
โอเคขึ้นมาไหนอะ
ฆ่าวัวอยู่
ฮะ อยู่ไหน
ฆ่าวัวบอกว่าฆ่าวัว
ขึ้นมาไปตรงไหนอะ
นี่ไงอยู่เนี่ยตามหลังเจ๊อยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยตีทำไม ตีทำไม
ขอโทษ
ไปเลยจะมาพวกเราหา
จินมาได้เนื้อวัวกับ
ไป หาที่สร้างบ้านเถอะขึ้นมาไป
หนังวัวมาเนี่ย
ขึ้นมาเจอเห็นที่สร้างบ้านละนี่ไง
จะกินไหมจะกินไหม เฮ้ยนั่นไงหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
ขึ้นมาสร้างบ้านไหน นี่ไงหมู่บ้าน
สร้างบ้านใกล้ๆหมู่บ้านแม้จะได้เอาไปแลกของได้ อุ้ย
เราจะไม่ได้เลมอนเลยนะใช่ไหม
มีคนทิ้งเนื้อซอมบี้ไว้ไม่กินดีกว่าเดี๋ยวตายเนื้อซอมบี้มีพิษ เฮ้ยชิบชิบกระโดด
ที่มาว่าเราไปขออาศัยหมู่บ้านเปล่า
น่าจะดีน่าจะดีนะความจริงมา ที่
ไปพวก
ถ้าเกิดจินมา
เราไปขออาศัยหมู่บ้านเขา
แหลกมากเลยแหลกสุดๆอะ
ดีกว่า
แหลกอะ
ที่มาไปขออาศัยหมู่บ้านเขาลุงก่อน
แป๊บนึงนะโกเลมก็ยังอยู่ อุ้ย ตีละครั้งทำไมถ้าเกิดตีเดี๋ยวคนทั้งหมู่บ้านก็นึกว่าศัตรูมาแล้ว
ที่มาพวกเราไปขออาศัยหมู่บ้านเขาอยู่เปล่า
คุณครับขออาศัยหมู่บ้านหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับคุณมาเลย เราไม่ให้แนวนอนไม่ได้
นี่ปิดประตู
ครูมันนอนไม่ได้นะครู มันนอนไม่ได้ไม่ ไม่ไม่ เนมันเป็นตัวคนแน่เลย ขึ้นมาเราเจ๊ก็ตี
ไม่แลกของซะเลยไม่นอนด้วย เจ๊ฆ่า
ระวังนะมันมีตัวใหญ่ๆอยู่อะ
ฮะ
มีตัวอะไรใหญ่ๆอยู่เนี่ยเออ
โกเลมเหรอ
เอ้ยเอ้ยตายเลย
ทำไมอะ
ตายแล้ว
เพราะว่า
เอาของมาเฉยเลย
โกเลม เดี๋ยวเรือชาวบ้านสักคนหนึ่งดีกว่า โอ้ยตีระฆังทำไมเดี๋ยวชาวบ้านก็นึกว่ามีศัตรูบุกหรอก
เข้ามาเลยกูเลยมาเข้ามา
โอ๊ก อุกตายเลย โอ้โห เริ่มจุดเริ่มต้น ทำไงดีอ่ะ
งั้นที่มามานี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของที่มาแล้วนะคะ บ๊ายบาย